สวัสดีครับคุณผู้ชม ตอนนี้อยู่กับผมนบนักบรรยายกันนะฮะ ซึ่งวันนี้ผมจะมาทำหัวข้อเรื่อง Titan Cameraman และประวัติของเขานะฮะ ซึ่งจะเป็นข้อมูลตั้งแต่ตอนแรกที่เขาปรากฏตัวมา ยันตอนล่าสุดที่ผมทำคลิปอยู่ณตอนนี้นะฮะ ซึ่งมันจะเป็นยังไงกันบ้างนั้น เชิญไปรับชมกันได้เลยนะฮะ ไปกันเลย เอาละฮะ เราจะพูดถึงหัวข้อแรกก็คือหัวข้อของ Titan Cameraman ปรากฏตัวไปตอนไหนบ้างนะฮะ หนึ่งจุดศูนย์ ก็จะมี สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบสาม แล้ว สองจุดศูนย์ ก็คือ ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบห้า ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบ หกสิบสาม หกสิบสี่ หกสิบห้า หกสิบหก หกสิบเจ็ด หกสิบแปด หกสิบเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม นะฮะ นี่คือตอนทั้งหมดที่ Titan Cameraman ปรากฏตัวเข้ามากันนะฮะ เอาละฮะ เรามาดูดีไซน์ของ Titan Cameraman หนึ่งจุดศูนย์ กันดีกว่านะฮะ เขาจะเป็นธีมสีดำตั้งแต่หัวจนจรดเท้าเลยนะฮะ เพียงแค่หัวกล้องเขาเป็นสีขาว และเขายังใส่เสื้อคลุม แกนกลางก็ยังเป็นเลนส์กล้องธรรมดา และบริเวณไหล่ก็ยังมีกล้อง Cameraman ธรรมดาที่ไซส์ใหญ่กว่าปกติ แล้วก็ยังมีแฟลชอยู่ข้างบนหัวและข้างหัวด้วยนะฮะ และข้างๆหัวของเขายังก็ยังมีกล้อง Large Cameraman และมีโล่ติดอยู่ข้างหลังนะฮะ ต่อไปเรามาดูดีไซน์ของ Titan Cameraman สองจุดศูนย์ กันบ้างนะฮะ ดีไซน์ของเขาจะมีธีมสีฟ้าและดำเหมือนเดิมนะฮะ เพียงแค่ว่าเสื้อคลุมของเขายาวไปยันกางเกง และหัวกล้องของเขาก็เปลี่ยนไป เพียงแค่เป็นสีดำและมีเขางอกออกมา ผมคิดว่าเขานะ แล้วมีปืนกลหนักอยู่บนไหล่ของเขาทั้งสองข้าง แต่ว่ากล้องสีดำเขายังอยู่ที่เดิมนะฮะ แล้วบริเวณแขนทางซ้ายของเขายังมีปืนพลาสมากันอยู่นะฮะ อาจจะชื่อนี้นะฮะ ถ้าพูดผิดขออภัยด้วยนะฮะ แล้วเขามักจะเก็บค้อนของเขาไว้ข้างหลังอยู่เสมอ ต่อไปเรามาดูกันถึงความสามารถของทั้งสองไททันที่เป็นร่างเดียวกัน แต่ว่าอัปเกรดกันบ้างนะฮะ ซึ่งความแตกต่างก็คือพลังความถึกและอาวุธนะฮะ ซึ่ง Titan Cameraman หนึ่งจุดศูนย์ นั้นค่อนข้างบางเลยทีเดียว เพราะว่าโดนแค่ Skibidi Toilet ธรรมดากัด หรือว่าโดนลำแสง G-Man ก็ระเบิดจนแทบจะตายอยู่แล้ว แล้วความโดดเด่นทางความสามารถของเขาก็มีเพียงแค่แกนกลางของเขาและโล่ที่ใช้ป้องกันเป็นอาวุธหลักนะฮะ มาที่จุดอ่อนของ Titan Cameraman กันบ้างครับ ที่ผมมองเห็นก็คือ สอง จุดอ่อนเลยหลักๆ หนึ่งจุดอ่อนแรกก็คือแกนกลางของเขาที่เรารู้ๆกันดี ที่เป็นพลังของเขาแล้วก็เป็นจุดอ่อนของเขา จุดอ่อนที่สองก็คือเซนส์ของเขาและความถึกทนของเขา คือค่อนข้างต่ำเลย เรียกได้ว่าหลบอะไรไม่ได้เลย แล้วแถมเขายังมีอาวุธแค่โล่อย่างเดียวที่สามารถป้องกันการโจมตีได้ ถ้าเกิดเขาไม่มีโล่คือเขาทำอะไรไม่ได้ เพียงแค่โดนระเบิดไปครั้งเดียวเท่านั้นแขนของเขาก็หักแล้ว ไม่หักอะขาดเลย ทำให้เขาต้องหนีไป แล้วแกนกลางเขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลย นั่นคือเป็นจุดอ่อนเดียวที่ลุงจีแมนสามารถจัดการได้อย่างง่ายดาย สรุปเลยนะฮะ จุดอ่อนและจุดแข็งของ Titan Cameraman หนึ่งจุดศูนย์ จุดแข็งนั้นก็คือพละกำลัง จุดอ่อนนั้นก็คือเซนส์และความถึกทนของเขาอยู่ในระดับที่ต่ำเอามากๆ ไปนะฮะ จะเป็นพลังและความสามารถของ Titan Cameraman สองจุดศูนย์ พลังแรกที่เราเห็นใช้บ่อยๆ นั่นคือการปล่อยไฟจากแกนกลางที่สร้างความเสียหายหนักถึงการฆ่า Skibidi ได้ภายในครั้งเดียว ที่พลังและความสามารถอันต่อไปของ Titan Cameraman นั่นคือปืนพลาสมาที่สามารถยิงครั้งเดียวก็สามารถสร้างระเบิดที่สามารถจัดการพวก Skibidi Toilet ไปได้อย่างง่ายดายโดยที่ไม่ต้องขยับเลยแม้แต่น้อย มาที่พลังอันต่อไปของ Titan Cameraman พลังอันต่อไปนั่นก็คือมือดูด สามารถดูดพวก Skibidi Toilet หรือว่าสิ่งของมาใกล้ตัวตัวเองโดยที่ไม่ต้องขยับได้ ซึ่งมันมีประโยชน์มากๆสำหรับคนที่เคลื่อนที่ช้าอย่าง Titan Cameraman ที่พลังและความสามารถอันต่อไปของ Titan Cameraman นั่นคือค้อนจักรกลที่สามารถทุบอะไรก็ได้อย่างโหดเหี้ยม และมันจะมีไฟออกมาที่ปลายค้อนทุกครั้งที่เขาทุบอย่างหนักหน่วง มาที่ความสามารถอันต่อไป แต่จะเรียกว่าความสามารถอันต่อไปก็ไม่ได้สิ เพราะมันคือปีกของ Titan Cameraman ที่ช่วยในการบินให้เร็วขึ้น option อันต่อไปของ Titan Cameraman นั่นคือที่ป้องกันแกนกลางนะฮะ ซึ่งมันสามารถช่วยลด damage หรือว่าช่วยป้องกันการโจมตีที่คิดจะมาโจมตีใส่แกนกลางของ Titan Cameraman นะฮะ ซึ่งชื่อก็บอกอยู่ว่ามันป้องกันแกนกลาง จุดอ่อนของ Titan Cameraman สองจุดศูนย์ กันบ้างดีกว่านะฮะ Titan Cameraman ก็ยังคือ Titan Cameraman ครับ ไม่เคยหลบการโจมตีใดๆ มีเพียงแค่เอาโล่ที่จากไหนก็ไม่รู้มาป้องกันตัวเอง นั่นจึงทำให้ใน อี พี ถัดๆไปเขาจำเป็นต้องอัปเกรดโล่ ซึ่งมันก็จำเป็นต้องอัปเกรดโล่นะฮะ เพราะว่าเขาไม่สามารถหลบการโจมตีของพวกไททันหรือว่าพวก Skibidi Toilet ที่มันโจมตีระยะไกลได้เลย แต่สิ่งอย่างนั้น Titan Cameraman ก็มีพละกำลังที่มหาศาล แล้วก็ความถึกของเขาก็ค่อนข้างเยอะกว่าเดิมมากๆเลยแหละ มากมากๆจริงๆมาดูจุดอ่อนที่เจ้าตัวไม่สามารถแก้ไขได้กันดีกว่านะฮะ นั่นคือเซนส์นั่นเอง จริงๆเขาไม่สามารถหลบการโจมตีอะไรได้เลยแหละ เท่าที่ผมเคยดูมานะ ซึ่งจริงๆเขาก็อยากหลบแต่เขาไม่สามารถหลบได้ เพราะว่าอุปกรณ์ของเขามันเถอะทะเกินไป บวกกับตัวของเขาที่เซนส์และน้ำหนักตัวของเขาก็ค่อนข้างเยอะ ถึงขนาดต้องมีปีกเสริมขึ้นมาเลยทีเดียว ซึ่งแต่ว่าถึงอย่างนั้น sense เขาไม่ทื่อถึงขนาดโดนพวก Skibidi Paralytic มาควบคุมนะฮะ ก็ยังสามารถกำจัดมันได้อยู่ ก็ยังถือว่าไม่ได้ทื่อจนเกินไปนะฮะ Titan Cameraman เป็นคนที่ไม่ค่อยคิดหน้าคิดหลังนะฮะ เพราะว่าในเวลาต่างๆนั้นเขามักจะใช้อาวุธของตัวเองทำอะไรที่แบบมันค่อนข้างเสี่ยงต่อการเสียอาวุธไปมาก อย่างเช่นการที่เอาปืนพลาสมาไปจ่อหน้าลุงจีแมนตัวปลอมนะฮะ เป็นตอนที่เขาเอาปืนพลาสมาจ่อหัวกะโหลกของ Skibidi Toilet ที่มีปืนพิษนะฮะ ซึ่งตอนนั้นปืนเขาก็ได้พังไปนะฮะ ซึ่งนี่ก็แสดงให้เห็นว่า Titan Cameraman นั้นมี ไอ คิว Battle ที่น้อยเอามากๆ เมื่อเทียบกับ Titan Speaker และ Titan ที วี ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังมีความบ้าระห่ำที่เอาปืนพลาสมากันสลับไปอีกข้างหนึ่ง แล้วก็เอาหลังปืนมาต่อยหน้าลุงจีแมนตัวปลอมนะฮะ คือความบ้าระห่ำของเขาเนี่ยแหละจะช่วยเพิ่ม ไอ คิว Battle ของเขา ซึ่งโล่อันใหม่ของเขาก็จะเป็นเหมือนกันนะฮะ เพราะว่าเขาเป็นแท้งอ่ะ คือเขาอยากบวกอ่ะ ถ้าจะบวกก็คือบวกเลย จริงๆอาวุธระยะไกลเขาไม่ต้องมีก็ได้ เขาใช้แต่ค้อนนะฮะสรุปไอ้ไททันสองร่างนี้กันดีกว่านะฮะ ซึ่งจุดอ่อนและจุดแข็งของทั้งสองร่างก็จะเหมือนเหมือนกันเลย จุดแข็งก็คือพละกำลัง และเทคนิคการบ้าระห่ำของเขานะฮะ ส่วนไอ้จุดอ่อนเนี่ยก็คือ sense และความถึกทนนะฮะ ส่วน sense ความถึกทนเนี่ย ไอ้ sense นี่คือเหมือนกัน คือจุดอ่อนคือ sense ทื่อเหมือนกัน แต่ว่าจุดแข็งก็คือ Titan Cameraman นั้นถึกมากๆ ร่าง สองจุดศูนย์ นะ แค่ร่าง สองจุดศูนย์ สำหรับผมแล้ว Titan Cameraman จะเป็นคนที่ ตอนแรกผมมองว่าเท่นะ แต่ว่าหลังๆนี่มองว่ามันไม่ค่อยฉลาดอะก็คุณผู้ชมลองดูคลิปนี้เอาแล้วกันก็ตามนั้นนะฮะ ก็ Titan Cameraman ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เรียกว่าเป็นตัวฮาได้เหมือนกันนะ แต่ว่าอย่างเช่นคลิปนี้ที่ Titan Speaker คลานมาหา Titan Cameraman Titan Cameraman ก็เลยเอามาขี่ไว้บนหลัง ทำให้ Titan Speaker ต้องอุทานเลยทีเดียว ก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะฮะ ก็เป็นคลิปที่ผมทำดีที่สุดแล้ว เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ